สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาพบกับ Saosurin papearn ในต่างแดนอีกเช่นเคยนะคะ มื้อนี้พาพี่น้องมาเฮ็ดเวียกค่ะ มาทำความสะอาดนะคะ เดือนหนึ่งก็ มาเช็ดอุปกรณ์ อ่าอาทิตย์ละเทื่อค่ะ แต่ว่าถ้าถูพื้นก็ เกือบซุมื้อล่ะค่ะ แล้วแต่แล้วแต่ว่าสะดวกบ่ แล้วแต่ว่ามันสกปรกบ่ในแต่ละมื้อนะคะ มื้อนี้ก็ได้ฤกษ์ทำความสะอาดแล้วค่ะ เพราะว่า บ่ได้เฮ็ดหลายมื้อแล้ว น่าจะบ่ได้ทำความสะอาดประมาณสามมื้อแล้วค่ะ นี่ค่ะ ผ้า <laughs> ไว้ถ้าเช็ดนี่ล่ะค่ะ เช็ดฝุ่นฝุ่นมันสิหลาย ช่วงนี้อากาศมันหน้าร้อนนำ ก็ อย่างที่บอกแหละเนาะ คนเขามาออกกำลังกายกันเหงื่อมันก็สิหลาย ยิ่งช่วงหน้าร้อนจั่งซี้ เบิ่งเอาเด้อพี่น้องคะ ปกตินี่ ก็แทบทำความสะอาดทั้งประตูหน้าต่างพู้นแหล้ว ห้องนอกห้องน้ำเฮ็ดหมดนั่นล่ะค่ะ ถ้าผู้ใดจ้างไปทำความสะอาดนี่คือกันค่ะ มันแล้วแต่ว่า อันเขาเจ้าสิให้เฮ็ดหยังอะค่ะ ถ้าว่ารับจ้างตามบ้านนะ โดยส่วนมากอะถ้าไปเฮ็ดตามบ้านเขาก็สิให้ อ่า คือเขาสิเหมาจ่าย เดี๋ยวนี้ อ่า สมัยแต่กี้ อ่า การจ้างงานมันก็สิเป็นรายชั่วโมง อย่างสเปนเองนี่ทำความสะอาดสิตกละชั่วโมงละสิบห้ายูโร แต่ว่าการแข่งขันมันก็มีหลายค่ะ คนว่างงานก็หลาย ดังนั้นเขาก็มีการแบบว่าเหมาจ่าย อ่า เหมาจ่ายจั่งใดก็คือ อ่า บางคนเขาก็ อ่า อยากได้งาน อยากมีคนจ้างซุมื้อ มื้อหนึ่งนี่ไปหลายเจ้าจั่งซี้ค่ะ ก็สิเป็นแบบว่าสาม สามชั่วโมง สามชั่วโมงยี่สิบยูโรอะไรประมาณนี้ แล้วแต่ค่ะ หรือว่าสามชั่วโมงสามสิบ มันแล้วแต่ว่าเขาไปอยู่หม้องไสนะคะ ไปรับจ้างอยู่ไส แต่โดยส่วนมากแล้วก็ตกชั่วโมงละสิบห้ายูโร แต่บัดนี้ถ้าคู่แข่งขันมันหลาย เขาก็สิแบบว่า อ่า ลดหย่อนเพื่อให้ได้งานแม่นบ่คะ มื้อหนึ่งมีจักชั่วโมงล่ะ มีตั้งยี่สิบสี่ชั่วโมงแม่นบ่ล่ะ ทำงานสมมุติว่า อ่า สามชั่วโมงยี่สิบจั่งซี้ มื้อหนึ่งเอาสักสามคนเนาะ สามบ้านไปสามบ้านก็ได้แล้วหกสิบยูโรต่อมื้อ แม่นบ่คะ สิบมื้อเป็นส่ำใดหกร้อยละบัดนี้ ยี่สิบมื้อก็พันสอง สามสิบมื้อ ก็พัน พันแปด อันนี้คือแบบคร่าวๆนะคะ คือแบบโดยประมาณ บางคนนี่ที่เขาทำรับจ้างทำความสะอาดในมื้อหนึ่งเขาไปหลายหม้อง โดยเฉพาะถ้าไปทำความสะอาดในบ้านตามบ้านของคนก็ส่วนมากเขาก็สิให้เฮ็ดอัน กวาดบ้านถูบ้านนะคะเช็ดกระจงเช็ดกระจกนะคะเช็ดประตูหน้าต่าง เช็ดทุกอย่างค่ะเช็ดในตระกูลเช็ดเช็ดเข้าต่อเคาน์เตอร์ทำความสะอาด อ่าห้องนอนห้องนอนเฮ็ดซุอย่างค่ะ รวมถึงการทำกับข้าวนำค่ะ โดยสมัครคนที่ผู้ใดคือคนจ้างงานนิยมจ้างงานที่สุดก็สิเป็นคนที่อ่าผู้สูงอายุนะคะ ก็คนอายุประมาณเจ็ดสิบแปดสิบขึ้นหรือว่าหกสิบขึ้นประมาณเนี้ยค่ะที่แบบจังได๋ล่ะที่ลูกเต้าบ่บ่ดูแลแล้วเขาก็บ่อยากไปอยู่บ้านพักคนชราเขาอยากอยู่เรือนของเขา เขาก็สิจ้างแม่บ้าน จ้างแม่บ้านไปเฮ็ดเวียกนะคะ ก็ทำกับข้าวไว้ให้โดยปกติแล้วคนในต่างประเทศนี่เขาเฮ็ดกับข้าวเฮ็ดกับข้าวเทื่อนึงก็สิกินได้สองถึงสามมื้อค่ะก็คือเขาสิแช่ตู้เย็นไว้ค่ะเฮ็ดช่องฟรีซไว้หรือว่าสิเป็นช่องธรรมดา ปกติที่เขาต้มกันก็มักสิเป็นอ่าตระกูลถั่วถั่วลูกไก่ฮู้จักบ่คะ อ่าประมาณนั้นล่ะค่ะแล้วก็อ่ามันฝรั่งเขาก็สิต้มใส่ อ่าเนื้อกระตงเนื้อกระต่ายก็แล้วแต่ล่ะค่ะ แล้วเขาก็มักกินน้ำผลอ่ามีผลไม้ นั่นแหละค่ะในการทำความสะอาด ก็แล้วแต่แต่โดยสมัครอย่างที่ปุ้ยบอกนั่นแหละก็คือทำความสะอาดตั้งแต่กวาดถูเช็ด เช็ดเคาน์เตอร์เช็ดทุกอย่างเปลี่ยนที่นอนที่นอนซักผ้าในเวลาในระยะเวลาสามชั่วโมงต่อบ้านมักมักจ้างสามชั่วโมงเป็นขั้นต่ำเพราะว่าปกติคนที่เขาจ้างเนี่ยเขาจะจ้างให้บ้านหลังหนึ่งนี่อาทิตย์หนึ่งจะให้มาสองเทื่อไปเมียนทำความสะอาดค่ะ นี่แหละค่ะ เช็ดออกเช็ดฝุ่นคือจังกันน้ำปุ๋ยเสร็จนี่แหละค่ะ แต่ว่ามันสิลำบากตอนช่วงไหนช่วงหน้าหนาวพู้นแหล้ว ไผสิอยากตื่นบัดนี้ <laughs> มันก็คืออยู่บ้านเฮาหน้าฝนก็บ่อยากสิลุกจากหม้องนอนนั่นล่ะค่ะ หมดค่าแต่เว้านี่มื้อนี้สิเสร็จแล้วบ่สาวปุ๋ย <laughs> มาเด้อมาเด้อพี่น้องมาซอยเฮ็ดแหน่ บ่มีหมู่นี่ ข้าแต่เว้า เนี่ยขนาดว่าอยู่ในนี้ยังได้ยินเสียงนกเห็นบ่นกมันตามไปทุกที่เลยมีทุกที่นะคะนก เสียงคือจังคนตัดหญ้า เนี่ย ยามหน้าร้อนนี่ลมมันก็มาอันฝุ่นมันก็สิมามันก็สิมาเกาะอยู่ตามข้างๆหน้าต่างเสียงดินดิน ฝุ่นมันก็สิเกาะตาม เดี๋ยวก็จะได้ขึ้นปีน ปีนเซ็ตซุ่มสูงๆอีกเด้อ คนเขาออกมาออกกำลังกายกับคนก็มาแต่เช้า แต่แปดโมงแหละบางคนก็มายามแลงยามค่ำแล้วแต่ ตอนนี้คือช่วงกินข้าวค่ะประมาณบ่ายโมง บ่ายโมงคนจะมากินข้าวบ่เกินบ่ายสามหรอกค่ะ บ่ายสามพักผ่อน หลังจากนั้นก็ ทำกิจวัตรประจำวันผู้ใดไปเฮ็ดงานก็ไปเฮ็ดงาน ผู้ใดอยู่บ้านก็ ย่างเล่นย่างหัว ออกกำลังออกออกกำลังกายไปแล้ว แล้วแต่ เดี๋ยวทำความสะอาดแล้วแหละเดี๋ยวจะพายางเบิ่งอยู่ เดี๋ยวจะพาไปทำความสะอาดชั้นเทิงนำค่ะ อุ้ยว้าวแป๊บเดียวก็คือเวลามันยางไวแท้เนาะนี่ค่ะเราปุ้ยก็ ถูพื้นเรียบร้อยเก็บกวาดเรียบร้อยแล้วนะคะ เช็ดตั้งแต่ อุปกรณ์ทุกอันก็เช็ดเสร็จแล้ว เมื่อยแล้วค่ะบัดตัวนี้แต่ว่าก็ยังมาทันแล้ว ห้องนุ่งห้องน้ำก็ล้างเรียบร้อยแล้วค่ะ โอ้ย บัดนี้ก็เหลือไปเช็ดถูข้างเทิงอีกเทื่อนึงค่ะ เช็ดข้างเทิงบัดนี้เฮาก็สิแล้วเวียของมื้อนี้ค่ะ โอ้ยเมื่อยหลายค่ะ อ่ะ ทาก็ทาสีขาว มาค่ะ นี่ก็เอาน้ำเปล่าเอาน้ำเปล่ามา มาถูนั่นแหละค่ะ อุปกรณ์การทำมาหากินค่ะ ถูพื้นค่ะพี่น้องคะ เสร็จเหงื่อเสร็จรอยฝ่าเท้านะคะ ก็ถูไปเรื่อยๆนะคะ ถูไล่ลำดับ เบิ่งหม่องใดมันสกปรกเฮาก็ย่ำๆแล้วก็ถูไป โอเคค่ะ พี่น้อง เดี๋ยวคลิปมันสิยาวไปนะคะ เดี๋ยวปุ้ยจะถูให้มันแล้วก่อนค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ ที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ เจอกันคลิปต่อไปด้วยค่ะ พี่น้องค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ